Business Solution โดย Pu Chattaporn โยเหลา
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูค่ะเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของอาหารเจเนี่ยสนับสนุนอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีอาหารทางเลือกที่เป็นอาหารแปรรูปที่เขาบอกว่าพร้อมทานสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารแปรรูปที่แบบฉีกซองทานได้เลยหรือว่าอาจจะเป็นกระป๋องเนื้ออาจจะเป็นสิ่งที่เราจะเอามาปรุงเพิ่มเติมเป็นอาหารพร้อมปรุงก็มีนะคะแต่วันนี้ทานอย่างไรให้สุขภาพเราดีเปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องของกินเจอย่างไรให้สุขภาพดีโดยอาจารย์สง่า ดามาพงศ์นะคะวันนี้อยากจะเชิญอาจารย์มาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเราเพราะว่าเราคงมองเรื่องของสุขภาพที่เกิดจากการบริโภคอาหารอย่างถูกวิธีเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็อย่างยั่งยืนนะคะเราคงไม่ได้มองแค่ช่วงเจอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่เตรียมรับมือ ในช่วงของเทศกาลกินเจกับคนที่ห่วงใยเรื่องของสุขภาพของตนเองนะคะเราจะไปคุยกับทางท่านดร.สง่า ดามาพงศ์สวัสดีค่ะอาจารย์สง่าค่ะ
สวัสดีครับน้องปุ๊กครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกินเจอย่างไรให้สุขภาพดีจริงๆมองเป็น2เฟสได้ไหมฮะอาจารย์คะมองถึงเรื่องเฉพาะกินเจกับในส่วนของทานอาหารอย่างยั่งยืนให้สุขภาพดีด้วยดีไหมคะอาจารย์คะ
คือก่อนอื่นต้องถามดีเจก่อนว่ากินเจไหม
ค่ะ
งง ปุ๊กกินเจไหม
ปูเหรอปูทาน เจไม่ครบอะค่ะอาจารย์คะ
อย่าใช้คำว่าทานเลยปุ๊กินดีกว่าฮะ
กิน
คือทานนี่ไม่ใช่ภาษาไทยนะฮะทานนี่มันคือรับประทาน
ไม่ครบอาจารย์ ค่ะ
มันใช้กินไปเลยครับตรงๆไปเลยนะฮะมันไม่ใช่ภาษาไม่สุภาพนะฮะกินเนี่ยภาษาสุภาพมากและเป็นภาษาไทยคำว่ากินเจไม่ใช่ทานเจครับต้องบอกกินเจ
ฮะ ค่ะ เอากินเจเลยอาจารย์ค่ะ
ก่อนอื่นผมจะบอกว่าการกินเจเนี่ยระยะหลังเนี่ยมันมีความเข้าใจที่ผิดกัน
อืม
มากมาย คือผมจะตั้งคำถามต่อไปนี้ น้องปุ๊และท่านผู้ฟังที่ฟังรายการนี้อยู่ถามตัวเองในใจตอบตัวเองในใจ อันที่หนึ่ง
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องกินเจ
เป็นความ
ทำไม อันที่สองอาหารเจดีอย่างไรในความรู้สึกของคุณ อันที่สามคุณจะเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรในการกินเจแล้วอันที่สี่กินเจอย่างไรให้สุขภาพดีอันนี้สำคัญมาก และอีกสำคัญอันนึงแล้วเป็นกระแสมากๆเลยก็คือทำไมกินเจแล้วจึงอ้วน
อื
เยอะเลยเยอะเลยนะ
ม ค่ะ อันนี้สำคัญเลย
แล้วอันต่อมาก็คือกินอาหารเจมันจะมีความเสี่ยงอะไรถ้าคุณกินไม่เป็น นะฮะ
ฮะ
กินเจอย่างเดียวเอาอยู่ไหมสุขภาพดีเอาไม่อยู่ต้องปฏิบัติตนอะไรดี
เอาไม่อยู่ใช่ไม่สมดุล
นะฮะ คุณอย่ามานั่งคิดว่าการกินเจแล้วสุขภาพคุณจะปิ๊งปังขึ้นมาตราบใดถ้าคุณไม่ออกกำลังกายคุณเครียดคุณนอนไม่พอตรงนี้มันเป็นสุขภาพองค์รวมเพราะฉะนั้นพอพูดถึงกินเจแล้วผมไม่อยากจะให้ทุกคนนะมาเท ว่าเจสุขภาพดีเจสุขภาพดีนะฮะมันต้องเป็นองค์รวมครับท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นก็
อืมเห็นด้วยเลยค่ะ
เลยอยากจะบอกว่าการกินเจนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ความหมายที่แท้จริงของการกินเจเนี่ยที่พวกเราหลงลืมไปแล้ว มันเป็นความหมายที่มาเป็นเวลา 1,000-2,000 ปีแล้วว่าก่อกำเนิดของการกินเจเนี่ยมันชื่อมันเต็มๆคือเทศกาลถือศีลกินเจ
อืม
มันต้องถือศีลด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการกินเจมาตั้งแต่เริ่มต้นแต่มาปัจจุบันคนมักจะให้ความสำคัญเฉพาะ
การบริโภคอย่างเดียวการกินเลย
กินผักกินผักกินผักไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ละเลยการถือศีล หลายคนกินเจแบบเคร่งมากกินเสร็จก็ไปด่าสามี
<chuckles>
กินเสร็จก็ไปโกหกคนนู้นคนนี้กล่าวร้ายผู้อื่นจิตใจ
ไม่ได้ถือศีลอ่ะอย่างน้อยสุดเบื้องต้นห้าข้อเนี่ยอ่ะ
ไม่ได้ถือศีล ใช่
อ่า
จิตใจไม่แจ่มใสมองลบตลอดเวลาอัตราสูงคนเหล่านี้ถือว่ากินเจไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ศีลห้าเราก็บอกอยู่แล้วพระพุทธเจ้าสอนเราไม่ใช่แค่ฆ่าสัตว์ละเว้นการฆ่าสัตว์อย่างเดียวคุณทำข้อเดียวแต่อีกสี่ข้อคุณไม่ทำอ่ะ
ค่ะ
ถือว่าไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์อืม
นะครับ การกินเจโดยทั่วไปเนี่ยนักโภชนาการยอมรับว่ามันเหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ด้วยเหตุผล5ข้อต่อไปนี้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังฟังไว้นะว่าเหตุผล5ข้อต่อไปนี้เนี่ยมันจะเป็นคำตอบว่าเฮ้ยกินเจแล้วมันสุขภาพดีนะครับ1อาหารเจมันอุดมไปด้วยผักถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่ต้องยอมรับแล้วคนปัจจุบันกินผักน้อยโดยเฉพาะเด็ก วัยรุ่นไม่กินผักแต่พอกินเจปุ๊บผัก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 มันดีอย่างไรผักมีสุขภาพมันมีความดีต่อสุขภาพอยู่3ด้าน อันที่หนึ่งก็คือว่าคนที่กินเจเนี่ย เขาจะได้รับ วิตามินและแร่ธาตุจากผัก เยอะเลยเพราะวิตามินและแร่ธาตุมีมากอยู่ในผักนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะไปสร้างภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงต่อการ ติดเจ็บป่วยทั้งหลายอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สอง การกินเจที่มันมีผักเยอะเนี่ยจะให้สารต้านอนุมูลอิสระ หลายชนิดเลยที่มันจะไปลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายสารต้านอนุมูลอิสระมีอยู่ในผักมากอยู่ในเนื้อสัตว์มากอยู่ในข้าวนะฮะเพราะฉะนั้นเจออยู่ในผักผลไม้เยอะมาก ซึ่งเป็นอาหารของคนกินเจ
ค่ะ
ข้อที่สามการกินเจจะได้กินผักแล้วผักให้ใยอาหารหรือไฟเบอร์ นะฮะอันนี้ท่านผู้ฟังผู้เองก็รู้ว่าไฟเบอร์เนี่ยร่างกายมนุษย์ขาดไม่ได้มันอยู่ในผักและผลไม้มันจะไปทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดอ่ะ
ค่ะ
มันไปกวาดเอาสารก่อมะเร็งสารพิษที่ติดอยู่ในเยื่อบุลำไส้ออกจากร่างกาย
อือฮึ
อันนี้ชัดเจนมากนะฮะ
ค่ะ
นั้นประโยชน์ของการกินเจข้อที่หนึ่งคือได้ผักแล้วผักมีประโยชน์3ด้าน ข้อที่สองการกินเจนั้นอุดมไปด้วยโปรตีนจากพืช
ค่ะ
เราไม่ได้กินสัตว์เนื้อสัตว์เราไม่ได้โปรตีนจากหมู ไก่ เนื้อวัวแต่เราได้โปรตีนจากถั่วเมล็ดแห้ง สารพัดชนิด โปรตีนจากพืชนั้นโดยเฉพาะจากถั่วเหลืองเป็นโปรตีนที่ มีคุณสมบัติดีมากมีองค์ประกอบของกรดอะมิโนที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์ช่วยสร้างเสริมกล้ามเนื้อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเราเรียนกันมาเนาะโปรตีนมีประโยชน์ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะฉะนั้นการกินเจถ้าขาดการกินถั่วเมล็ดแห้งขาดเต้าหู้ขาดโปรตีนจากพืชนั้นคุณจะขาดโปรตีนแล้วร่างกายคุณจะอ่อนแอนะฮะ การกินเจไม่ใช่กินเฉพาะผักอย่างเดียวนะฮะอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ คุณต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
อาหารเจจะให้พลังงานและแคลอรี่ต่ำคนที่กินเจอย่างถูกต้องเนี่ยช่วงระหว่างเทศกาลกินเจน้ำหนักเขาจะลดลง 3-4 กิโลเลยนะ
อืม
ในทางตรงกันข้ามกินไม่เป็นพุ่งพรวดนะฮะ
ต้อง balance นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มาตอนนี้เรามาดูกันเริ่มกินเจเมื่อไหร่นะปุ๊
วันที่ 15ค่ะแต่ส่วนใหญ่เขามีความเชื่อกันว่าเขาจะต้องล้างท้องเตรียมร่างกายก่อนในวันที่14ว่างี้อาจารย์
เรา ประเด็นนี้นะ
แต่ว่าถ้าตรงๆก็คือ15ถึง23ค่ะ
ประเด็นตรงคำว่าล้างท้องนี่แหละที่ผมไม่อยากจะใช้
เนี่ยแหละก็อยากจะขอความเข้าใจเนี่ยค่ะ
คือพอล้างท้องปุ๊บมันเหมือนกับดีท็อกอ่ะ มันเหมือนกับโอ้ยอะไรลำไส้เราอะไรจะมาโสโครกขนาดนั้นที่ต้องไปล้างเหมือน
อือฮะ <laughs> คือแค่วันเดียวด้วยนะอาจารย์มัน
ระบายน้ำโอ้
จะกำจัดอะไรได้ขนาดนั้น
ใช่มันเป็นไปได้ยัง ไม่ได้คำว่าล้างท้องขอเปลี่ยนมาเป็นคำว่า
ค่ะ
เตรียมตัวกินเจปรับสภาพให้ร่างกายปรับสภาพให้ความรู้สึกปรับสภาพให้กระเพาะและลำไส้เตรียมรับการกินเจ
อืม อ่าฮะใช้คำพูดให้ถูกใช่ไหมฮะ
เป็นคำนี้ดีกว่า
อ่า
ถ้าไปล้างท้องปุ๊บโอ้โหหลายคนต้องไปดีท็อกล้างลำไส้ออก
ใช่
มัน
<laughs> ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ต้องทานอะไรต้องงดต้องโอ้โหอะไรแบบเยอะมาก
ไม่ใช่ ลำไส้มนุษย์ไม่ใช่ท่อระบายน้ำนะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ที่ต้องมานั่งล้างกันมากมายเพราะฉะนั้น การเตรียมตัวในการกินเจก็คือหนึ่งจิตใจคุณพร้อมที่จะกินแล้วหรือยังคุณมั่นใจแล้วใช่ไหม อย่าลังเลถ้าคุณมั่นใจว่าจะกินเจแล้วเนี่ยใน2วันแรกเนี่ยเอา13 14เนี่ยคุณลดเนื้อสัตว์ลงแต่คุณยังกินไข่และดื่มนม
ค่ะ ค่ะ
อยู่นะฮะแล้วคุณเริ่มเอาเต้าหู้คุณเริ่มเอาผักมาอยู่ในอาหารของคุณมากขึ้นนะฮะเตรียมตัวนะฮะแล้วก็พอเตรียมไปได้แล้วก็เริ่ม
ค่ะ
ปฏิบัติตน ให้ บอกว่ามันทำให้ลำไส้ของเราปรับสภาพการรับผักมากขึ้น
ค่ะ
การรับผักมากขึ้นแล้วลดการกินเนื้อสัตว์ไม่ได้หยุดเลยแต่ว่าเราไม่ได้กินเนื้อหมูเนื้อไก่ในวันที่13 14แต่เราจะกินปลา ดื่มนมและกินไข่อยู่นะฮะแต่พอวันที่15วันกินเจปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราต้องปฏิบัติก็คือ เราต้องมั่นใจว่าอาหารเจของเรานั้นถูกหลักโภชนาการครบ5หมู่การกินเจอย่าไปกินข้าวกับผัก ส่วนมากแล้วมีความเชื่ออย่างนั้นนะฮะซึ่งผิดนะท่านผู้ฟังร่างกายมนุษย์9วันในช่วงเทศกาลกินเจอ่ะ
อืม
มันจะต้องกินผักมันจะต้องกินครบ5หมู่คำว่าเจครบ5 หมู่มันคืออะไรมันก็คือได้โปรตีนจากถั่วเมล็ดแห้งได้คาร์โบไฮเดรตจากข้าวจากแป้งแต่ขอให้เป็นข้าวกล้องนะฮะ
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
ได้วิตามินแร่ธาตุจากผักแน่นอนแล้วได้ไขมันพอดีพอดีแล้วก็ได้น้ำมัน ได้ไขมันและน้ำมันเนี่ยจะพอดีเพราะอันนี้คือ5หมู่ที่ร่างกายต้องการกินเจอันต่อมาก็คือ สิ่งที่ผมห่วงมากคือการกินเจเนี่ยหลายคนกินไม่เป็นมักจะขาดโปรตีน เพราะไปกินเฉพาะผัก ไม่ได้กินเต้าหู้ไม่ได้กินถั่วเมล็ดแห้งพวกนี้ขาดโปรตีนแน่นอน9วันนี้ร่างกายคุณจะอ่อนแอถ้าคุณไม่ได้กินเต้าหู้ฟองเต้าหู้น้ำเต้าหู้โปรตีนเกษตรพวกถั่วเมล็ดแห้งทั้งหลายคุณต้องหมั่นกินนะฮะ
อือฮึ
หลายคนบอกถั่วเมล็ดแห้งคืออะไรนึกได้อย่างเดียวคือเต้าหู้
ค่ะ
โปรตีนเกษตร
อือฮึ
สำเร็จรูปเอามาตุนไว้เลยฮะช่วงระหว่างกินเจ แล้วผมจะบอกว่าถ้าพูดขนม
ค่ะ
ที่มันเป็นอาหารเจต่อไปนี้คุณจะร้องอ๋อทันทีเลย
ค่ะ
ถั่วเขียวต้มน้ำตาลทรายแดง
อา
ขนมเต้าส่วนขนมถั่วแปบถั่วกวนเพราะฉะนั้นช่วงกินเจเนี่ย
โอ้ได้ครบหมดเหมือนกันนะคะ
ใช่ฮะ
มีทั้งคาวหวาน อาจารย์คะมีคำถามคุณผู้ฟังจาก
มา
Facebook เนี่ยถามมาว่า แล้วตัว plant based เข้าข่ายไหมฮะอาจารย์
ใจเย็นๆใจเย็นตบท้ายด้วย plant-based เดี๋ยวจะตอบเก็บคำถามนี้ไว้
อ่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวรอฟังคำตอบพร้อมกันนะคะ
เก็บคำถามนี้ไว้เก็บคำถามนี้ไว้มาแรงเหลือเกิน plant-based
เออนั่นน่ะสิคะ
plant-based กับเจต่างยังไง
ช่วงนี้เลยกลายเป็นงานกระตุ้นตลาดด้วยเหมือนกันเดี๋ยวขอความรู้อาจารย์ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าการกินเจต้องได้โปรตีนอันต่อมาก็คือการกินเจเนี่ย จะต้องมีรสชาติที่ปานกลางไม่หวานไม่มันไม่เค็ม
อือหือ
นะฮะโดยเฉพาะอาหารเจผมเห็นแล้วมันละย่องเลยนะฮะ
อ่า
โอ้โหต้มกะหล่ำปลีหม้อเบ้อเร่อเลยเทน้ำมันพืชไปหนึ่ง
อืมค่ะ
ขวด ลอยฟ้องเห็นผัดเจไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่จะมัน
ที่ว่า เลย
อือฮึ
มันเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็อย่าเค็มอาหารเจเวลาเราทำไว้อย่างเช่นต้มจับฉ่ายเนี่ยเราทำเป็นหม้อใหญ่กินอยู่3
ค่ะ
วัน แล้วก็อุ่นตลอดเวลาตอนอุ่นเนี่ยฮะท่านผู้ฟังน้ำมันระเหยออกมันก็เหลือแต่โซเดียมเหลือแต่เกลือเหลือแต่น้ำปลามันก็เค็ม
เค็ม <chuckles> เออเติมเติมไปยังไงมันก็เข้าผักไปแล้วอะนะคะความเค็ม
นะฮะระวังนิดนึง ใช่แล้วนะฮะเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงหวานก็ต้องพยายามกินน้อยลง อาหารเจไม่ใช่เป็นอาหารประเภททอดและผัดอย่างเดียวนะ เห็นในตลาดนะผมเห็นอาหารเจผัดและทอดเยอะเลยจะมีต้มอยู่บ้าง อาหารเจเนี่ยเป็นอาหารไทยเช่นน้ำพริกก็เป็นเจได้นะน้องปุ๊
ค่ะใช่ค่ะ
ยำเจก็มีย่างเจก็มีแกงเจก็มีลาบเจยังมีเลย
ค่ะ
เอ้าปุ๊เย็นนี้เอาไปทำ
ค่ะพี่ <chuckles> ค่ะอาจารย์
ลองดู ลองทำลองเตรียมเครื่องลาบเหมือนลาบหมูลาบไก่เลยขอโทษทำกับข้าวเป็นอย่างเงี้ย
เออแต่เราเปลี่ยนเป็นเต้าหู้แทนก็ได้นะคะ
ใช่ทำ คือเตรียมลาบนี้ไว้ทุกอย่างเหมือนลาบหมูลาบไก่เลยเปลี่ยนเนื้อหมูเนื้อไก่มาเป็นเต้าหู้สับ เต้าหู้นึ่งให้สุกแล้วมาสับแล้วทำลาบเต้าหู้เจสุดยอด
นะคะได้รสชาติด้วยแล้วเปลี่ยน texture ของอาหารได้
ไม่ใส่น้ำปลานะฮะ
เออ
ไม่ใส่กับอะไรที่มันมาจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์ใส่เกลือเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายกินเจระวังเรื่องความสะอาดนะครับนะ
อืม
สกปรกปนเปื้อนก็สุขภาพไม่ดีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นการกินเจกินอาหารตามหลักที่บอกมาทั้งหมดแล้วต้องออกกำลังกายด้วยสัปดาห์ละประมาณสัก4
ค่ะ
วันวันละประมาณ30 นาทีควบคู่กับการควบคุมอารมณ์ความโกรธความเกลียดความโลภความหลง ทำจิตใจให้ผ่อนคลายสบายสบายนะฮะ
อืม
โอ้แล้วเราจะกินเจได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่นี้มาต่อคำถามเวลาเราน้อยลงแล้วเหลืออีก6 นาทีเองใช่หรือไม่
ค่ะใช่ค่ะ
plant-based อาหาร plant-based กับอาหารเจต่างกันอย่างไร ผมจะบอกว่า plant-based กระแสมาแรง plant-based นั้นเป็นอาหารที่ทำมาจากพืชเป็นองค์ประกอบซะส่วนมากประมาณ 80-90% แต่ plant-based อนุญาตให้ใส่เนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ลงไปได้ แต่อาหารเจห้ามเด็ดขาดอาหารเจห้ามเด็ดขาด
อ๋อ
plant-based เนี่ย เราสามารถจะ ทำอะไรก็ได้แล้วใส่เนื้อสัตว์ลงไปนิดนึงหรือตอกไข่ลงไปหน่อยนึงแต่อุดมไปด้วยผักอันนี้เราเรียกว่า plant-based แต่เขาจะหนักไปจากโปรตีนจากพืชพวกเนื้อสัตว์เขาจะไม่ค่อยใช้ส่วนเจนี่
ค่ะ ค่ะ
100% ตัวนี้อาหารเจกับอาหารมังสวิรัติมันต่างกันยังไง ไม่ถามผมตอบให้ เจกับมังสวิรัติต่างกันอย่างไรเจกับมังสวิรัติเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นเจนี้มีกติกาในเรื่องของไม่กินผัก
ค่ะ
พืช5 ชนิดกุ้ยช่ายกระเทียมหอมแดงลักเกียวใบยาสูบ ใช่ไหม
ที่เป็นกลิ่นฉุนทั้งหลายใช่ไหมคะ
เจเขา กลิ่นฉุนทั้งหลายแต่คุณกลิ่นฉุนอื่นๆเขาไม่ห้ามนะกลิ่นฉุนทุเรียนก็ไม่ห้ามนะ
<laughs> อันนั้นมันหอมอาจารย์ <laughs> ถ้าทุเรียนอะหอม
โอ้หลายคนบอกฉุนอันนี้ทำไมเขาห้ามไม่ให้กินกระเทียมหอมแดงลักเกียวลักเกียวเป็นกระเทียมจีนนะฮะกีบเล็กๆนะฮะกลิ่นมันฉุนเขาบอกว่ากินพวกนี้เข้าไปแล้วมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนทำให้ความรู้สึกพลุกพล่านนะฮะมันจิตไม่สงบ
เออ ค่ะ อืม อืมเพราะค่อยถือศีล จริงๆโดยนัยยะก็คือทางอ้อมคือถือศีลเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง
อ้าวก็อย่าไปกิน ถูกต้อง อ่ะมีอะไรถามอีก
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่อง plant based ได้คำตอบแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ถามมาว่า ก็จะไม่เข้ากระบวนการในแง่ของการเลือกวัตถุดิบในการที่จะมาปรุงอาหารเจนะคะแล้วก็เจกับในส่วนของมังสวิรัติก็ได้คำตอบแล้วโภชนาการคือศาสตร์แห่งชีวิต อาจารย์ มีหนังสือเขียนไว้เยอะหลายเล่มทีเดียวแต่ว่าที่มาจาก3อบวกสูตร661นี่คือมายังไงคะอาจารย์คะ
ไม่ทราบว่าช่วงนี้กี่นาทีฮะ
อยู่ประมาณสัก5นาทีจบเลยค่ะอาจารย์
โอเคก็จะได้สรุปคืออย่างนี้ครับท่านฟังคำแรกที่พูดถามก็คือว่า
ค่ะ
โภชนาการคือศาสตร์แห่งชีวิตแปลว่าอะไร ผมจะบอกว่า ทุกคน คุณต้องเรียนวิชาโภชนาการ
อืม
เพราะมันเป็นศาสตร์แห่งชีวิตคำว่าเรียนของผมไม่ได้หมายความว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือเข้ามาในโรงเรียนแต่คุณต้องเรียนรู้ด้วยตนเองว่าสิ่งที่คุณใส่เข้าไปในปากเคี้ยวกลืนลงไปวันละ3 มื้อ รวมทั้งอาหารว่างนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีผลต่อชีวิตคุณ อันนี้สำคัญมากเลยนะพวกเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกินอะไรเข้าไปเถอะหิวดับความหิวอยากกินเข้าไปแล้วมันจะได้จบจบ อิ่มพอแล้วทุเรียน3 ภูขาหมู3 จานอเล็กอร่อย
อาจารย์ต้องยกตัวอย่างในการใช้ชีวิตของอาจารย์แล้วนะเพราะอาจารย์สุขภาพดีมากแล้วก็ดูเรื่องของน้ำหนักเนี่ยเหมาะสมกับร่างกาย60กว่าไม่มีใครเชื่อเลยอาจารย์
ดู ใครบอก60ผมเข้าเลข
70 กว่า
7 แล้ว
<laughs> นั่นน่ะคือดูอ่อนเยาว์มาก
ผมจะบอกท่านผู้ฟัง ผมจะบอกท่านฟังทั้งหมดทั้งปวงผมกินถูกหลักโภชนาการเพราะผมเป็นนักโภชนาการผมเรียนรู้มา
อ่า
เพราะว่าโภชนาการที่ผมกินเข้าไปนั้นมันจะทำให้ชีวิตผมนั้นเนี่ยมีความสุขชีวิตผมสุขภาพดีรู้ไหมน้องพวกท่านผู้ฟังพาราเซตามอลเม็ดสุดท้ายที่ผมกินเมื่อไหร่จำไม่ได้ผมไม่เคยป่วย
อืม อ่าค่ะ
นะฮะ ผมไม่เคยกินยายกเว้นพาวิพิลาเวียที่ผมติดโควิดเมื่อปีที่แล้วนะฮะอันนั้นอะยกเว้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าการที่ผมร่างกายแข็งแรงเพราะผมกินอาหารครบ5 หมู่ที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
อือหือ
ทุกมื้อของผมต้องครบ5 หมู่อันที่1อันที่2ผมกินตามสูตร661แปลว่าอะไร
ค่ะ
จดครับท่านผู้ฟังหวยสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
661คือวันหนึ่งกินน้ำตาลไม่เกิน6ช้อนชา
ค่ะน้ำตาลไม่เกิน6ช้อนชาอ่า
6ตัวที่2กินน้ำมันไม่เกิน6ช้อนชา
อืม
1ตัวสุดท้ายกินเกลือไม่เกิน1ช้อนชาเลขที่ออก
โอ้โหอันนี้ยากนะคะอาจารย์
661นะฮะ ไม่ยาก
อันนี้คือเฉลี่ยออกมาเป็น3มื้อใช่ไหมคะจำนวนที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน
ทั้งวันโอ้เป็น3 มื้อนี่ก็ลำบากแล้วเนี่ย
กินน้ำตาลไม่เกิน6 ช้อนชา ที่ลำบากอยู่นี่แหละมันจึงได้เป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เนี่ย
แหมอาจารย์ขา
มันไม่ลำบากเลยถ้าคุณฝึกตัวเองไม่ลำบากเลยทำไม
อ้าวอย่างไปทานก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยอาจารย์ ไปทานก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยมันมีโซเดียมในน้ำซุปอะทำยังไงอะคะ
ผมทำได้ทำไมผมจะทำ คุณวิธีการคุณหนึ่งสั่งก๋วยเตี๋ยวมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่หรือบะหมี่พยายามจะไปเลือกเส้นใหญ่
ฮะ
นะฮะเหตุผลเพราะ
อ่า
น้ำมันมันมากกว่ากัน
อือหือ
อันที่หนึ่งอันที่สองสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอย่าน้ำข้น
อืม
แล้วอันที่สามบอกขอผักเยอะหน่อยและไม่เอากากหมูกระเทียมเจียวเยอะ คุณปากคุณอ่ะปากคุณจะต้องบงการชีวิตคุณอย่าให้แม่ค้ามาบงการชีวิตคุณ
<laughs> เออ ค่ะ
เสร็จแล้วพอเอาก๋วยเตี๋ยวมาตั้งปุ๊บตั้งสติ ก๋วยเตี๋ยวตั้งสติตั้ง อย่ากระแทกน้ำปลาลงไป โดยไม่ได้ชิม พวกคุณน่ะ
ฮะ
ปรุงพอก๋วยเตี๋ยววางปั๊บพวกคุณกระแทกน้ำปลาไปทันที
ปรุงก่อนยังไม่ได้ชิมเลยเออ
โดยไม่รู้เลยว่าก๋วยเตี๋ยวเจ้านั้น มันเค็มหรือจืด
ฮะ
พวกคุณไปตัดสินเอาเองด้วยความเป็นนิสัยไม่ดีต้องใช้คำนี้นะ
อืมคุณผู้ฟังฟังไว้อืม
นิสัยความคุ้นชิน ผมไม่เคยเติมน้ำปลาลงไปในก๋วยเตี๋ยวเลยแม้แต่ชามเดียว
ค่ะ
10 กว่าปีที่ผ่านมาเพราะก๋วยเตี๋ยวทุกเจ้าเค็มสำหรับผมหมดเค็มคือโซเดียมโคเซียมความดันโลหิตสูงและไตทำงานหนัก
เออ
แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลอย่าไปกินหวานในอาหารคาวไปเติมน้ำตาลเด็กรุ่นใหม่กินก๋วยเตี๋ยวเชื่อมนะเดี๋ยวนี้
เออ เออเห็นค่ะอาจารย์ไป แถวแถวท่าพระจันทร์มหาวิทยาลัยที่นั่น น้องๆไปดูเขาเติมน้ำตาลในชามก๋วยเตี๋ยวชามเดียวนะอาจารย์ค่ะ4ช้อนพูนน่ะช้อนโต๊ะด้วย
น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
เสร็จแล้วเวลาคุณกินถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำคุณอย่าไปซดน้ำหมด
อื
นะฮะ
ม
คุณจะได้โซเดียมไม่เกินนะครับนะฮะถ้าคุณเล่นยกถ้วยซดเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละ
ค่ะ
100% เลยนะครับ อันนั้นเป็นประเด็น
ค่ะโอ้โห อันนี้ก็ต้องระมัดระวังส่วนน้ำมันนะคะอาจารย์ค่ะน้ำมันนี่เราจะดูได้ยังไงคะเพราะว่า6ช้อนชาต่อวันนี้ก็อาหาร3มื้อในการที่เราสั่งไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งก็ดีหรือว่าเป็นอาหารที่เขาปรุงสุกแล้วเนี่ยมันก็จะมีภาวะเสี่ยงเหมือนกันนะคะ มันมีข้อยกเว้นหรือว่า หลวมๆบ้างได้ไหมคะอาจารย์
ไม่มี เราไม่สามารถที่จะไปตวงได้ว่ามันเกิน6หรือยังวันนี้
เออ
เพียงแต่ ในวันนี้3 มื้อ
ค่ะ
ถ้าคุณกินอาหารทอดและผัดผัดกับทอดทอดและผัดทอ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 ดผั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 ดเกิน 100%
อืม
แต่ถ้าคุณกินอาหารประเภทแกงต้มอบย่างนึ่ง
เออเราต้องเลี่ยงประเภทต้องอืม
ห่อหมก ยำเพราะคุณไม่กินน้ำตาลไม่กินน้ำมันเกิน6 ช้อนแน่นอน
ค่ะ
ส่วนน้ำตาลล่ะฮะ น้ำตาลเนี่ยถ้าคุณไม่ติดหวานคุณกินผลไม้รสหวานน้อยคุณไม่กินขนมหวานมากกินเค้กก้อนบางๆ
ค่ะ ค่ะ
กินทุเรียน1 ภู 1 เม็ดไม่ถึงกับ3 ภู
ค่ะ
คุณไม่กินน้ำอัดลมไม่กินคาปูชิโน่มัคคาลาเต้แต่กินแต่สั่งหวานน้อยคุณก็กินน้ำตาลไม่เกิน6อยู่ที่ปากคุณมากกว่า
อื ม
นะครับ
ค่ะก็ต้องระมัดระวังนะคะต้องระมัดระวังตั้งแต่ต้นทางอันนี้คือสำหรับในสูตรนี้661เนี่ย เหมาะสมกับวัยไหนบ้างคะอาจารย์คะขอดูเรื่องวัยนิดนึงค่ะ
ทุกวัยฮะ
ทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ทุกวัยครับ ใช่
อ๋อ
ตั้งแต่กินข้าวเป็นยันเข้าโลงฮะ
<laughs> ผู้ใหญ่จะทานอาหารได้น้อยอันนี้มีผลไหมคะเกี่ยวไหมคะ สำหรับผู้สูงวัยเรากำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยค่ะอาจารย์ขามีอะไรที่จะเตือนให้กับ คุณผู้ฟังที่อาจจะดูแลผู้ปกครองดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ
ผู้สูงอายุเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเสื่อมที่ภาษาอังกฤษบอก aging คำว่าเสื่อมนี่คือเสื่อมด้านร่างกายและจิตใจร่างกายทำไมเสื่อมเพราะเซลล์ของร่างกายผู้สูงอายุนั้น
ค่ะ
ถูกสร้างขึ้นมาใหม่น้อย และถูกทำลายเยอะนะฮะ ตรงข้ามกับเด็กวัยรุ่นเด็กแรกเกิดเด็ก วัยเรียน
ค่ะ
เซลล์ที่เขาสร้างขึ้นมาเยอะมากแต่เซลล์ที่ถูกทำลายน้อยเขาก็เลยยังกระฉับกระเฉงอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเซลล์ถูกทำลายร่างกายอ่อนแอ นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันถดถอยหมดอวัยวะทั้งหลายทำงานได้น้อยลงสิ่งที่เราต้องปรับตัวเองแต่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้แต่เราต้องปรับตัวก็คือการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการเหมือนที่กล่าวไปแล้ว
อื
นะฮะ
ม
แล้วอาจจะกินในปริมาณที่น้อยลงโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตและลดอาหารประเภทที่ย่อยยากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปกินอะไรที่มันย่อยง่ายๆ
ค่ะ
เช่น เนื้อสัตว์แทนที่จะกินหมูตลอดชีวิตหันมากินปลามากกว่าหมู
อา
นะฮะ พวกขนมหวานลดลงกาแฟลดลงนะฮะแล้วก็
ค่ะ
กินคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งลดลงแค่นี้แหละครับ
อ๋อคือต้องลดไปด้วยแต่ว่ามีคำถามจากคุณฟังถามว่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์คะ ในส่วนของผู้ใหญ่บางทีทานอาหารมื้อหลักเนี่ยได้น้อยลงแต่ว่าต้องไปเพิ่มเรื่องของอาหารว่าง
ผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องกินอาหาร3 มื้อเหมือนคนธรรมดาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เอออันนี้ยังไงคะอาจารย์
ผู้สูงอายุอาจจะกิน2 มื้อบางคนเขากิน2 มื้อเองนะเขาไปกินมื้อเช้าตอน10
ค่ะ
โมง
ค่ะ
แล้วไปกินอาหารมื้อเที่ยงบ่าย 3แล้วเขาก็พออันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่บางคนกิน5
อะฮะ
มื้อ4 มื้อ5 มื้อ กินทีละนิดจนจุบจิบเป็นอาหารว่างซะส่วนมากแต่เป็นอาหารว่างที่มีประโยชน์นะฮะ
อือฮึ
อย่าไปกินอาหารว่างที่มันเป็นแป้งเยอะอาหารว่างที่มันมีความหวานเยอะไม่ได้นะฮะต้องกินอาหารว่างที่มีประโยชน์นะครับ5มื้อก็ได้ครับแต่เป็นอาหารว่างที่มีแคลอรี่ต่ำ
อืม อ๋อแต่
เช่นเป็นพวกผลไม้รสหวานน้อยนะครับ
อืม ค่ะโอ้โฮนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นคุณูปการกับทั้งคุณผู้ฟังที่จะเอาไปปฏิบัติทั้งต่อตนเองแล้วก็สำหรับคนรายล้อมรอบตัวที่เต็มไปด้วยความรักของครอบครัวนะคะอาจารย์ขาปิดท้ายอาจารย์จะฝากข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของทั้งการกินเจก็ดีแล้วก็การดูแลสุขภาพเพื่อชีวิตจะยืนยาวอย่างยั่งยืนเนี่ยยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารค่ะในฐานะเป็นนักโภชนาการเนี่ยค่ะอาจารย์
คือ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากจะบอกว่าชีวิตคนเรามันสั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังตั้งอยู่ การตั้งอยู่เนี่ยจะทำอย่างไรให้มันตั้งแบบไม่มีปัญหาตั้งอยู่แบบมีความสุขอาหารเป็นหนึ่งในนั้นเพราะนั้นการกินอาหารในครบ5หมู่ลดหวานมันเค็มเติมเต็มด้วยผักผลไม้แล้วใส่ใจออกกำลังกาย ผมมั่นใจว่าคุณจะมีความสุขสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นพวกคุณรู้หมดท่านผู้ฟังรู้หมดแต่ทำไม่ได้และไม่ทำ ฟังรายการนี้จบแล้วโดยเฉพาะดีเจปุ๊
อืม ค่ะ
ถามตัวเองว่าที่อาจารย์สง่าพูดหมดเนี่ย มันดีนะมันมีประโยชน์แต่ทำไมเราทำไม่ได้ลองถามตัวเองแล้วพยายามฝึกฝึกฝึกแล้วคุณจะทำได้และสุขภาพคุณก็จะดีครับ
ค่ะต้องรับไปปฏิบัติเลยค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์สง่านะคะแล้วก็โอกาสหน้าจะ ไปจัดออนไซต์บรรยายสักรอบนึงได้ไหมคะอาจารย์คะ
ยินดีครับเชิญเลย
ค่ะนะคะขออนุญาต
บอกล่วงหน้าบอกล่วงหน้านะฮะ
ค่ะก็คงขออนุญาตเรียนเชิญคุณผู้ฟังกับ เรียนเชิญอาจารย์นะคะมาเป็นวิทยากรให้เดี๋ยวเราคงจะจัดคลาสกันเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องของการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพอย่างยั่งยืนเราจะได้ปลอดโรคนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องไปเป็นภาระของใครด้วยนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์อีกรอบนึงนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Business Solution โดย Pu Chattaporn โยเหลา